안녕하세요 ว่ากับ channel ซังรังแฮโย แคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอแบบหนึ่งมานี่ เป็นแบบแนวไหนก็ไม่รู้นะ เราต้องมาอัดคลิปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเราเอาคลิปลงที่ไหนได้ ตอนแรกคิดเออเอาคลิปลงแล้ว ปรากฏว่าเผลอลบคลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <coughs> เผลอลบคลิป จริงๆด้วย เพราะว่าเราเอาคลิปลงแล้ว แต่มันเผลอลบคลิปไป
น้ำตาลเยอะ สองโมงเลยค่ะเอามา
<coughs> มาเลยไหวอยู่เนี่ย ไหวอยู่แล้ว ไหวอยู่แล้ว เร็วจริงๆเลย โอ้ my god กระตุก มาเลยไหวอยู่แล้ว <coughs> จะไม่รอดอยู่แล้ว รอดหรือไม่รอดวันเนี้ย มาเลย ไหว ไหวอยู่แล้ว เป็นไงเป็นกัน เอ๊ะไข่เด้งมา ตอนนี้ไม่สามารถกดไปดูได้แป๊บนึงนะ อ๋อ เราติดตามใครก็ไม่รู้นะฮะ <coughs> แล้วก็โอ้ <coughs> โอ้ย โอ้ my god <coughs> ไหว ไหว ไหวแน่ ไหวอยู่นิ้ว ไหวอยู่นิ้ว <coughs> ไหวอยู่นิ้ว มาถึงโซนใหม่เงี้ยว รีบอัดคลิปไม่ใช่อะไรนะ <coughs>
คนที่อ๋อพอดีพอดีกดติดตามคนในบิโก้ มันเด้งมันเด้งเตือนมา
<coughs>
<coughs> เฮ้ย เฮ้ย ทำเฮ้ย <coughs> ขออภัยกับเสียงเมื่อกี้ด้วยนะคะพอดีจาม น่าจะได้แล้วแหละ <coughs> น่าจะได้แล้วแหละประมาณนี้ เดี๋ยว เท่าไหร่ <coughs>
<coughs> ที่ออกทองทอง <coughs> มันน่าจะผ่านโซนไปโซนไป <coughs>
เปิดได้นั้นอย่าง
<coughs> บ้านนั้นน่าจะกระโดดยากสุดปะ โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย